บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง สถานีศรีบูรพา สายสีส้ม เป็นพื้นที่ก่อสร้างครับเลยเข้าไป ภายใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง บ่ชัดปานใดครับเพิ่นบ่อนุญาตครับ ไปพี่น้องเฮา ตามกันต่อครับ สวัสดีครับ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 พ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ อัมพรสว่างแดนดินขอบคุณครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ที่เขามาให้กำลังใจอัมพรสว่างแดนดินครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง ตอนนี้อัมพร สีผ้ามาเบิ่ง บรรยากาศครับสายสีส้มครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณครับ FC เก่า FC ใหม่เพื่อนเพื่อนเพื่อน เก่าให้กำลังใจกันโดนๆครับ ตั้งแต่เปิดช่องมาก็ให้กำลังใจกันตลอด เพื่อนใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ครับ2-3 มื้ออัมพรสิไปเยี่ยมไปยาม ขอบคุณครับทุกการติดตาม เมื่อนี้อัมพรสิพา ท่านผู้ชมมาเบิง มาทำความรู้จักสถานี ศรีบูรพา รถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ล่าสุดครับ11พฤศจิกายน วันที่11เดือน11อันนี้เบิ้งมุมสูงครับ มาทำความรู้จักสถานีศรีบูรพากัน พี่น้องนึกออกว่าสถานีศรีบูรพาอยู่หม่องใด ไปครับไปเบิ้งบรรยากาศโดยรอบ ว่าสถานีศรีบูรพาตั้งอยู่หม่องใด ของสายสีส้มเพิ่น ไปครับพี่น้อง ไปเบิ้งบรรยากาศกัน ด้านหน้าผมจะเป็นสามแยกบ้านมาครับ อยู่แนวถนนรามคำแหงครับตอนนี้ผมยืนอยู่สะพานลอยตรง ถนนศรีบูรพาพี่น้อง ถ้าว่าสามแยกบ้านมาเนี่ยคนอาจจะรู้ดีครับ อันนี้คือศรีบูรพาครับมุ่งหน้าไป แยกนิด้าครับ สี่แยกนิด้าเสรีไทยตรงไปสุดครับ ถนนนวมินทร์ครับ หรือว่าสุขาภิบาลหนึ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบกันครับ ตอนนี้ผมให้เบิ่ง บรรยากาศมุมสูงก่อนพี่น้องเดี๋ยวอัมพรสิพายางเลาะเบิ่ง ด้านล่างว่าเพิ่นสร้างหอไสแล้วอย่าลืมครับ กำลังใจที่มอบให้อัมพรสว่างแดนดินกดไลค์กดติดตามได้เด้อ ไปครับ ไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่างกันว่าเพิ่นสร้างหอไสแล้วสถานีศรีบูรพาสายสีส้ม อัมพรพาเบิ่ง บรรยากาศครับล่าสุดครับ สถานีศรีบูรพาพี่น้อง อัมพรสิพายางเบิงครับด้านล่างตอนนี้อัมพรอยู่ บิ๊กซีบ้านมาครับพี่น้อง 11 เดือนพฤศจิกาครับ ศรีบูรพาเป็นหอดใส่แหละพี่น้อง ไปครับไปย่างมือน้ำกันครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น ทางขึ้นลงครับ รามคำแหง70พี่น้อง76ครับ76พี่น้อง รามคำแหง76ฝั่งขาเข่า ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาออกพี่น้องไปเป็นย่างเบิ้งน้ำกัน เป็นสางหอดใส่แล้วครับสถานีศรีบูรพาพี่น้องงามบ่ อัมพรที่พาอัปเดตการก่อสร้างครับ งามพี่น้อง การก่อสร้างมันก็สร้างได้หลายครับ สายสีส้ม แผ่นปูนเพันกา โอ้งามพี่น้องงาม ทางขึ้นลงครับ ฟังขาออกครับอยู่หน้าห้างบิ๊กซี่ บิ๊กซี่บ้านมาพี่น้อง เห็นบ่ครับ ไปเบิ่งกันต่อครับบูรพาสายสีส้มโผล่ขึ้นมาอีกทีสวยจริงๆส่วน ฟุตบาทเพิ่นก็เริ่มจะขึ้นปรับปรุงได้หลายแล้วพี่น้อง สายสีส้มครับ สีบูรพา พ่อนผ้ายางเบิงแดดฮ้อนได้พี่น้องเนี่ย ตอนนี้หน้าบิ๊กซี่ครับ ติดหน้าบิ๊กซี่ก็จะเป็น โรงเรียนนานาชาติพี่น้อง นานาชาติ เป็นเจ้าที่มันกับพักเที่ยงละมั้งเนี่ยพี่น้องเนี่ย ไปครับ ไปเบิ่งกันต่อครับ ข้ามไปเบิ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ฟุตบาทเป็นก็จะเริ่มปรับปรุงแล้วแหละครับพี่น้อง ก็ได้หลายแน่อยู่แล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาเข่าพี่น้อง สถานีศรีบูรพาครับ การจราจรก็ ติดครับตรงแยกนี่แหละ เลิกแยกไปก็ สบายครับ รามคำแหง72เบื้องบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ให้ภาพเล่าเรื่องไปนำ สถานีศรีบูรพาครับ ความคืบหน้าครับวันที่11 เดือน 11ครับพี่น้อง การก่อสร้างล่าสุดครับ บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง ไปครับ อีกจุดหนึ่งครับ ฝั่งขาเข้าครับทางขึ้นลงศรีบูรพา จะอยู่ตรงแยกบ้านมาพอดีพี่น้อง อยู่หม่องสามแยกบ้านมาพอดีครับ ส่วนด้านหน้าผมจะเป็นฝั่งขาออกพี่น้อง นี่สี่จุดครับ ทางขึ้นลง สถานีศรีบูรพา ฝั่งขาออกก็อยู่ตรงแยกพอดีครับ แล้วกับ ทางขึ้นอีกหนึ่งก็อยู่หน้าบิ๊กซีพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ นี่แหละครับทางขึ้นลงอีกจุดหนึ่งครับ อยู่ตรงสามแยกพอดีครับ ฝั่งขาเข้าพี่น้อง ส่วนอีกจุดหนึ่งจะอยู่พุ่นนะครับรามคำแหง74พี่น้องระหว่าง72กับ74ตอนนี้พรพาเปลี่ยนสายสีส้มครับศรีบูรพาพี่น้อง การจราจรในแนว ถนนรามคำแหงก็ แล่นสบายครับเพราะมันเป็นช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงจักสิแล้วยามใดดอกครับพี่น้องเอ้ย กับเบิ้งไปแง่งกันไปครับ กับพรพาเบิ้งบรรยากาศโดยรอบ เป็น สร้างฮอดใสความคืบหน้า ก็จะได้รู้ ความเคลื่อนไหวการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มพี่น้อง พรพาเบิ้งบรรยากาศโดยรอบ ไปครับไปเบิ้งกันต่อ ด้านหน้าผมจะมุ่ง แยกบ้านมา ด้านหน้ามุ่งไปเทคโนครับบางกะปิบุรีพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศการจราจรครับสามแยกบ้านมา ถนนรามคำแหงครับด้านหน้าจะเป็นถนนศรีบูรพาครับ เพิ่นตั้ง ตามชื่อเลยครับพี่น้อง สถานีศรีบูรพา ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พรสว่างแดนดิน อำพรเห็นความคืบหน้าครับ ศรีบูรพามันสร้างฮอดไซแล้วไปครับไปเบิ่งกันต่อครับ หน้าผมจะเป็น ฝั่งขาออกด้วยพี่น้องเนี่ย ไปท้ายพี่น้องเบื้องใกล้บ่ได้ครับเพราะมันเป็นพื้นที่ก่อสร้างเพิ่น ให้พี่น้องเบื้องบรรยากาศโดยรอบครับ ว่าเพิ่นสร้างฮอดแบบนี้แหละครับพี่น้อง ศรีบูรพาสีส้ม ไปเบิ่งกันต่อครับ บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง สถานีศรีบูรพา สายสีส้ม เป็นพื้นที่ก่อสร้างครับเลยเข้าไป ภายใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง บ่ชัดปานใดครับเพิ่นบ่อนุญาตครับ ไปพี่น้องเฮา ตามกันต่อครับ บรรยากาศการก่อสร้างครับศรีบูรพาพี่น้อง อยู่สามแยกบ้านมาครับ พระสว่างแดนดินอัปเดตการก่อสร้างให้เบิ่ง ไปตามกันต่อครับ ย่างเบิ่งพี่น้อง สะพานลอยก็ยังบ่ทันแล้วครับ ห้ามใช้ ใส่บ่ได้แล้วครับนี่ มันยังบ่ทันแล้ว บรรยากาศโดยรอบครับ จักสิเปิดย่ำไหนดอกพี่น้อง ย่ำไหนก็ย่ำนั่นแหละ <laughs> อยู่ปากซอยรามคำแหง117ครับ โรงเรียนนานาชาติ รามคำแหง แอดวานติส การจราจรโดยรอบพี่น้องก็วิ่งสบายๆครับ เพราะเป็นช่วงเที่ยงๆครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ ส่วนฟุตบาท กะ ยังบ่ แล้วดอกพี่น้อง เป็นแค่ เอากระเบื้องนะครับนี่ เอากระเบื้องแผ่นโตนอนโตอิฐนี่แหละครับมา ว่างไว้ เตรียมพร้อมไว้ต่อไปครับ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ทางขึ้นลงอีกจุดหนึ่งครับอยู่หน้าห้างบิ๊กซีบ้านมาพี่น้อง มันก็สร้างได้หลายนะครับ ใส่พื้นที่กับบิ๊กซีบ้านมาพี่น้อง สายสีส้มห้องสีบูรพา อัมพรพาเบิ่งความคืบหน้าครับ แจมพี่น้องแจมงามงาม ก็ท้ายคลิปนี้ก็อัมพรก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ ผ่านการคอมเมนต์ ผ่านการกดติดตามกดกระดิ่ง อัมพรพาเบิ่งสถานีศรีบูรพาพี่น้อง กะท้ายคลิปละลากะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเพื่อเป็น กำลังใจให้ก้ามพรสว่างแดนดินนะครับพี่น้อง ล่าสุดครับ11พฤศจิกายน2565พี่น้อง สายสีส้ม ศรีบูรพาขอบคุณครับทุกการติดตาม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย